สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน พบกับผมสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาทะเล พาซุมแม่บ้านมาหาบักหอย หอยลายหอยลายไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน
เอาดีๆเปิดหน้า จะสั่นว่าหายใจน้ำ
อืมพี่น้อง
เดี๋ยวปากผมบอก
น้ำกำลังลงครับ อู้คนลงไปเต็มอยู่เขาไปหาอิหยังบุนี่ พี่น้องทีมงานแม่บ้าน สามคนมาสามคน พี่กิ๊ก พี่กิ๊ก ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ มาหากินจ้า
หาหอยหาหอย นี่พี่น้องคือเที่ยวขุดที่นี่แหละ หาเบิ่ง โอ้โหเรือรถลงไปฮอดทางใต้พี่น้องเขาไปตกปลา นี่หม้องตกปลาอยู่พู้น โอ้น้ำกำลังลงเลย กำลังสวย ให้พี่น้องไปเบิ่งนำกันซุมแม่บ้านมันสิ ขวดให้เบิ่ง อ่าตามรอยดอนหันเนาะ <laughs>
ตามรอยดอนหัน ตรงนั้นจ้ะ
เบิ่งคลิปแล้วก็อยากพามาอยากมา
เอออยากมาเด้
อืมเดี๋ยวจะพามาดู
เอฟซีเนาะ เอฟ ซี ตัวยงเขาก็อยากมาตามรอยดอนหัน
พาเพิ่นมาหาพี่น้อง
เฮ้ย บรรยากาศดีดีเด้อเนี่ย
ดีแดดไม่ร้อนวันนี้
ครับ จ้ะ
กับหัวอีหนู ที่ลงที่สูง จ้า จะหาหัวอยู่ใส่ลูก มันต้องลงไปอีกบ่
ตัวนี้บ่แม่นนะนี่ นี่ แม่นบ่
บ่แม่นสิ
แม่น
จ้าหนึ่งแต้ม
นี่พี่น้องตัวหอยลายนี่
ไหนดูใช่ไหม
นี่ใช่
เออแม่นเนี่ยโอ้ยได้กินกาแฟ มีเด้อ นะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ยเยอะเยอะ
นี่ไง
นี่บ่
อืม
มันเป็นหอยน้อยเด้เอาก็กินได้บ่
อืมเอา ได้
แม่อย่างงี้ โอ้ย ได้ว่ะนี่เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปคัดเอาก็ได้จ้ะ
อืมเอาไปเลยผัดให้หมด
เนี่ย มันกินได้บ่หอยมันน้อยโพดนะ
ไหนนั่นไง ไม่ใช่หิน
โอ้ยนี่นี่ โอ้ยเจี๊ยบเป็นล้านเลยตรงเนี้ย เจอจ้ะ
นู่นแหละจนน้ำขึ้นน้ำจะขึ้นนั่นแหละตำรวจถึงจะมา
เนี่ย
อืม
ตำรวจไม่ปล่อยมา
ทำไมเขาถึงจะมาล่ะ
มาบอกขึ้น
เขาบอก
มาบอกให้ขึ้น
อ๋อ
เขากลัวขึ้นไม่ทัน
เวลาน้ำขึ้นขึ้นเลยนะ
อืม เขาไม่ได้ว่าหรอก อู้ตัวใหญ่เนาะ
ไหน
น้องมาเบิ่ง อู้ตัวใหญ่เด้
นี่น่ะโอ้ยกิ๊กตรงนี้เต็มเลย
ไอ้หนูกิ๊กมาพี่
มันไม่ไหนเนี่ย นี่น่ะโอ้ ระวังหอยตัวเขาติดตาเลย
มาเบิ่งแหน่น้อง อืมสองตัวพุ่นพี่น้อง นี่
เออนี่ตัวใหญ่
แค่เนี้ยพอ
นี่อู้ของพี่ใหญ่กว่าโอ้หิน
ใจบ่มู
ดูเขา
หาทุกคนที่จะบ่เห็นน้ำโม
เดี๋ยวเบิ่งเขาขวดกันมันจั่งสิรู้นะ
มันหน่อยโอ้ยพี่บัว
อ๋อเขาก็เอาอย่างนี้เด้
เบิ่งเขาขวดให้เบิ่ง
มันเดี๋ยวโตใหญ่ซ้ำใดอีก
โอ้ยไว้
ไอ้ก็อยากได้ใหญ่ไปหางมหอยเชอรี่ซั้นน่ะเนาะ
อืม
เออ
ไปแล้วกัน หน่อยโพด เอาคำว่าหน่อยเด้อหนูนี่แหม่
เอาถังมาบักใหญ่
เออจะได้เต็มถังมันบ่ได้ดอกนี่ มันบ่หน่อยเด้อนี่
เอาสักถ้วยเดียวก็พอเลย
เออเป็นบ่นี่
แม่นละนั่นละโอ้บ่แม่นหิน
นั่นน่ะ หาจังได๋เนาะ
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวก็รู้ อย่าพี่อย่าคิดลงไปเลยเอาขึ้นยาก
เอาขึ้นใหญ่
<laughs> นี่พ่อปูพี่น้อง
ไปเคลียร์ยันตายดีกว่า
คิดว่าสิแล่นไปหาจับปูนขี้ตมว่าซั่น <laughs> พอไปฮอดมันก็แล่นลงคือเก่า โอ้หลายเด้อ
มากเลยตอนเนี้ย
หลายหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งดีดี ผมบ่เห็นนี่พี่น้องนี่ โอ้โห โอ้ยอยากไปตกปลาพุ่นเขาเจ้า คนหลายหลาย พุ่นครับ คนเต็มท่าเรือเลย มาเปลี่ยนแผนพี่น้องเปลี่ยนแผน หาปูไปดอง นี่นะครับ อืม นี่พี่น้อง เอาไปดองให้ตำบักหุ่ง พุ่นเกาหลีเกาหลีเขาเจ้าก็ หา ปูคือกัน ตรงนั้น ขุดเอาในตม พี่ทำอะไรนี่
ขัวหอย
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวจะเขายากเกิดหอยนี่นะ
อย่างอย่างนี้พี่น้องมีแต่หินก้อนใหญ่ๆพุ่นน่ะ
เอ้ ยมาเจอ
พาเจ๊ใหญ่มาเล่น
มาเจ๊ใหญ่มาเล่น
เปิดหูเปิดตา
อืมอยู่บ้านมันเบื่อ ก็เลยพาเจ๊ใหญ่มาเล่น
หาเปิด เปิด เปิดน้ำก้อนหินพี่น้องหลาย
จ้าจะเปิดน้ำกันเห็นเนี่ย
เนี่ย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 สองตัว อุ้ยอย่ากัดนะ
เนี่ยอากาศดีดี
นี่
จ้า
มานั่งเนาะ
จ้าอากาศดี
จ้อย
อืม
อืม
ดีกว่านอนอยู่ห้อง
ดีกว่านอนอยู่ห้อง
อืม น่าเบื่อพี่น้อง หาอยากหากิน หมูอยู่บงใต้ก่อนใต้ก่อน
โอ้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 หลายตัวแต่
เอาน้องเดี๋ยวไอ้ไอ้พี่ไข่อีกเที่ยนึง
ระวังคือว่าใส่ถุงมือว่ะ
ปึ๊บ นี่นี่ตัวหนึ่งเออหลายหลายพี่น้องสามตัวอืมเดี๋ยวต้องหอยที่ตำหุ้งได้ทั้งปูโอ้แสงบดี
โอ้ได้หลายกินนั่นน่ะ
ไม่แดงไม่ดีไม่มืดไง
เดี๋ยว
ไป
จะอยู่ตามหินตามอะไรเนาะ
อืมเปิดตามหินเลย
สมอเรือนี่หว่า
อืม
แล้วเรือใช้ได้ไหมสมอเรือเรือลำนี้ใช้ได้ไหมไม่ได้ละมั้ง
ได้แล้วมั้งมันมีเครื่องอยู่นะ
อ๋อตอนแรกสมอเรือทำไมมันเก่าอย่างนี้วะ
ก็ทิ้งไว้มั้งจอดไว้นานแล้วมั้ง
เออต้องใส่ได้ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามันกันใช้อยู่มันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอก
อืมปูไหน
เนี่ย เยอะเลย
หอยแมงภู่
ฮะ
หอยแมงภู่
คุณหน่อยบักลายหนึง
อืมหอยแมงภู่เอารถหอยแมงภู่หน่อยพี่น้องอือหือนั่งนี่ได้
ปูเยอะจ้า
ปูพี่น้องปูถ้ามาเก็บหอยจะได้แต่ปู
ไอ้แม่งปูนมาเนี่ย
หอยแมงภู่หอยแมงภู่เอารถอืมสุนัขกำลังมันแหนนมีหรอกคนได้แล้วพี่น้องโอ้ยทับตีนเจ้าของ
โอ้อะไรนะ
อืมอืมอืม
ตัวใหญ่
กูจ๋า
ตัวจ๋าไง
โอ้โหอุ้ยอุ้ย
ตัวจ๋า
ได้แล้วตัว
ตัวจ๋า
พี่ติ๊กพี่ติ๊กล้อมล้อมล้อมเลย
เอ้ลืมอ้วน
ล้อมจับเลย
ลืมอ้วนเลยน่ะ
ล้อมจับเลยนี่นี่
เออ
ล้อมจับล้อมจับล้อมจับอุ้ยไม่ได้
บอกว่าเอาอัน
นั่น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 อยู่ตีนอืม งัดกันมันครับ ลายดิพี่น้อง
ไม่เห็น
นั่นไงนั่นไงพี่ติ๊ก เยอะเยอะเลยในนั้นเยอะเลย ใส่นึงก่อนใส่ถังก่อน
ทั้ง
มีตัวนึงมีตัวนึงนะ
เอ๊ะมีหลายตัวเลยล่ะ
นั่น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 
เอ๊ะอุ้ยป๋าไง
อืม
ป๋าอะไรเนี่ย
ปลาไหล ลูกปลาไหล มากลางคืนมันกว่านี้อีกพี่
เหรอ
อืม ตัวใหญ่ๆเลย
ไม่เจอ อย่างงี้เหมียนอกความหมาย
ใต้ตีนที่เนี่ยไอ้หินก้อนเนี้ย
หนึ่งสองสามปุ๊บอืม
นั่น
หนึ่งสองสามระวังด้วย
ฮะไป นี่ครับพี่น้องช่วงนี้เราก็เป็นช่วงพา เอฟ ซี ทัวร์นะ ทัวร์แบบ หม้องที่เราเคยถ่ายนะพี่น้องเพิ่นมาหาแล้วเพิ่นก็อยาก ไปสัมผัสหม้องที่เราเคยเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนั่นนะ เราก็เลยพาเพิ่นมาอีกจักหน่อยครับผมอีกจักหน่อยจั่งไปเบิ่ง ผลงานนำกัน ตอนนี้กำลังมาเบิ่งเขาเจ้าตกปลาอยู่ตกปลาทะเล เบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าได้ดีดี นั่นน่ะ ได้อีกแล้ว ในคลิปหน้าเราอาจจะพามาตกปลาอยู่นี่ก็ได้พี่น้อง <laughs> ไปครับผมจังไปเบิ่งผลงานซุมทีมแม่บ้านนำกันไปครับผม แล้วมาแล้วพี่น้องนี่นี่เบิ่งผลงาน ผลงานว้าด
เดี๋ยวเปิดลงกิ่งเด้อกิ่งบ่สูหมู
ได้ปูบักหลายนึง
อืมสองคนแป๊บเดียวเอง
สองคนสองคน เขามีธุระพี่น้องเพิ่นมีธุระก็เลยสิไปก่อน
วนโอ้
อืม
ขี้ดินเหม็น
ไหน
เอาขาไปดูสิ
ขอดูหน่อย
โอ้ยได้หน่อยอันนี้แต่ว่ามันแป๊บอันนี้เนาะโอ้ยน้ำใส่
อืม
อืม เอาน้ำใส่ตัวพี่ปุ้ยว่าอันมันต้องเอาน้ำใส่หนูก็เลยเอาน้ำใส่เลย
บ่แม่นอันนั้น อันอิหยังก่อนล่ะ
บักหอย
หอย
บักหอย
อืม ม่วนบ่ม่วนบ่
ม่วน
พอได้พอได้มวน
ม่วนหลายจ้า นั่งดูหมู
ค่อยได้กินพี่น้อง ผ่อนคลายวันหยุด ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมไปแล้วไปแล้วทุกคน ไปแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ